คุณเคยสงสัยไหมว่าแบคทีเรียสามารถอยู่รอดในสระว่ายน้ำได้อย่างไร และทำไมถึงต้องเปลี่ยนทรายในระบบกรองสระว่ายน้ำทุกๆ สามถึงห้า ปี ปัญหาหลักของทราย สารกรองแก้ว หรือสารกรองต่างๆ นั่นคือไบโอฟิล์ม โดยจัดเป็นสารประกอบที่มีความเป็นกรดที่แบคทีเรียสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตนเองจากการถูกทำลายจากคลอรีน ซึ่งจะทำให้แบคทีเรียนั้นสามารถอยู่รอดและเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เมื่อใช้งานได้ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือน ไบโอฟิล์มจะเริ่มรวมตัวกันและค่อยๆตกลงสู่ชั้นล่างสุดของถังกรอง หรือที่เรียกว่า filter bed ในช่วงนี้ประสิทธิภาพในการกรองจะลดลง เนื่องจากน้ำที่ผ่านสู่สระว่ายน้ำนั้น จะมีทั้งน้ำที่ไม่ผ่านการกรอง และแบคทีเรียบางส่วน ยังปนเปื้อนกลับเข้าสู่สระว่ายน้ำ ทำให้น้ำขุ่นเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการกรองน้ำเพิ่มขึ้น ไบโอฟิล์มและแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ภายในจะผลิตก๊าซแอมโมเนีย ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับคลอรีน เกิดเป็นสารประกอบที่ก่อความระคายเคืองต่อดวงตา ระบบหายใจและผิวหนังได้ โดยเฉพาะต่อเด็กๆ เพื่อให้มีความปลอดภัยกับผู้ใช้สระว่ายน้ำ เราจึงต้องเปลี่ยนทรายที่ใช้ในระบบกรองน้ำทุกๆ หนึ่งปี หรือเปลี่ยนมาใช้สารกรองแก้วคุณภาพสูง AFM จาก Dryden Aqua AFM เป็นวัสดุกรองที่ผลิตมาจากแก้วสีเขียวและน้ำตาลที่นำกลับมาใช้ใหม่ นำมาแทนทรายกรองน้ำที่ใช้ในปัจจุบัน AFM มีความสามารถในการทำความสะอาดตัวเอง และยังเป็นวัสดุกรองที่ป้องกันไม่ให้จุลินทรีย์สามารถเจริญเติบโตได้ AFM มีคุณสมบัติในการทำความสะอาดตัวเองจากประจุที่อยู่รอบๆผิวของเม็ดกรองเมื่อน้ำผ่านเม็ดกรอง และด้วยผิวเม็ดกรองที่เรียบส่งผลให้พื้นที่ผิวมากขึ้น ทำให้ไบโอฟิล์มไม่สามารถเกิดขึ้นได้ นั่นจึงทำให้ AFM เป็นสารกรองชนิดเดียวที่สามารถต้านการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยคุณสมบัติที่สามารถกรองได้ถึง หนึ่ง ไมครอน และสามารถลดสารประกอบจำพวก ที เอช เอ็ม เอส ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต จึงทำให้ AFM เป็นสารกรองที่มีประสิทธิภาพในการกรอง ที่ช่วยทำให้การใช้สารเคมีลดลง มากกว่าทรายกรองและสารกรองแก้วชนิดอื่นๆ อีกทั้งยังลดปริมาณน้ำที่ใช้ในการล้างลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยระยะเวลาการทดสอบที่ยาวนานตลอดจนการรับรองจากสถาบันต่างๆ ทำให้มั่นใจได้ว่า AFM เป็นสารกรองแก้วชนิดเดียวที่เหมาะสมสำหรับสระว่ายน้ำและน้ำดื่ม เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยของน้ำที่ดีตลอดทั้งปีด้วย AFM Activated Filter Media